หมูสามชั้นน้ำตกแซ่บๆเมนูเด็กๆจ้า สวัสดีจ้า มามาเด็กๆอยากกินนะคะ น้ำตกหมูสามชั้น ย่างเสร็จแล้วเหลืองๆเลยนะ เมนูลูกสาวขอมานะ หมูสามชั้นนะคะ ไม่ทำเหมือนลาบ อยากได้ชิ้นโตๆ หลานสาวคนสวยด้วยนะคะ ขอมา เดี๋ยวมาหั่นกันเลยจ้า บอกเอาชิ้นโตๆด้วยนะ <laughs> สบายเลย หั่นเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวลงเลย มาปรุงรสกันจ้า เด็กๆไม่มีผักมากนะคะ เขาก็จะแค่หอม ใบมะกรูดนะคะ มะนาวบีบเลย อืม อันนี้ข้าวคั่วนะคะ ที่คั่วไว้เนาะ อันนี้ข้าวคั่วยายจ๋านะคะ ก็จะมีตะไคร้ ตะไคร้ใบมะกรูดด้วยเนาะ รสเก๋งครึ่งช้อน อืม พริกผงไม่เผ็ดมากนะคะ อันนี้ของเด็กๆเนาะ น้ำปลาค่ะ ไม่ได้ อืม หอมๆนะคะ ข้าวคั่วหอมมาก เด็กๆไม่ชอบกินผัก <laughs> แต่ชอบมากเลยนะคะ น้ำตกหมูสามชั้น เมนูโปรดของสาวๆ รวดเร็วทันใจ ชิมเลย อืม เอาเปรี้ยวอีกนิดนะคะ เค็มได้แล้วเนาะ อืม แค่นี้ก็แซ่บแล้วนะคะ เผ็ดพอดีสำหรับเด็กๆนะคะ แล้วก็ลง เติมด้วยใบสะระแหน่นะคะ อีกนิดนึงอีกนิดนึง เพิ่มพริกอีกนิดนึงนะคะ เพิ่มพริกอีกนิดนึงชีสนิดนึง นี่เรียบร้อยนะคะเมนูนี้ อืม อืมสามชั้นทำยังไงก็อร่อย <laughs> อืม อืมแซ่บแล้วจ้ะ อย่างเรานี่ต้องกินกับผักเยอะๆเนาะ อู้อย่างนี้ต้องไปเก็บใบหญ้าตั๊กแตนนะคะ นี่เลยนะคะ มา ใส่จานเลยจ้า อืม เรียบร้อยน้ำตกหมูสามชั้นจานด่วนจานรีบเมนูเด็กๆขอมานะคะ มาอร่อยด้วยกันค่ะ